อ่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาทำภาพเซนเซอร์กันนะคะ โดยภาพเซนเซอร์เนี่ยเราก็จะใช้ในกรณีที่เราไม่อยากให้คนอื่นเนี่ยเห็นภาพที่ไม่ดีหรือว่าภาพที่ไม่เหมาะสมนะคะ โดยการโดยที่เราจะต้องเบลอภาพจุดๆนั้นนะคะ ที่เราไม่อยากจะแพร่ให้คนอื่นเห็นได้ชัดค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ไปเปิดไฟล์เพื่อที่จะนำรูปภาพที่เราเซฟไว้นะคะ มาใช้ ก็ไปที่ไฟล์แล้วก็ Open จากนั้นเราก็เลือกรูปภาพค่ะ แล้วก็ Open เราก็ได้ภาพที่เราต้องการที่จะเบลอแล้วนะคะ ต้องการที่จะเบลอและเซนเซอร์นะคะ ขั้นตอนที่สองนะคะ เราก็จะใช้เครื่องมือ Polygonal Lasso Tool นะคะ ที่แท็กที่ Toolbox เพื่อที่จะกำหนดจุดของภาพที่เราจะทำการเซ็นเซอร์นะคะ คลิกนะคะ แล้วก็คลิกไปเรื่อยๆ ในส่วนของภาพที่เราจะทำการเซ็นเซอร์สำหรับบางคนนะคะที่ไม่ถนัดหรือว่ามือใหม่อาจจะมือสั่นเล็กน้อยนะคะ ให้คลิกแบบระยะประชิดนะคะอ่าเมื่อเราคลิกเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือเราต้องคลิกให้มันมาบรรจบกันที่จุดเริ่มต้นนะคะอ่าคลิกให้มีลักษณะภาพที่เป็นเส้นประนะคะ นี่ก็คือสมบูรณ์นะคะ ต่อไปขั้นตอนที่สามเราก็จะทำการเซ็นเซอร์นะคะ โดยไปที่คำสั่ง Filter นะคะ แล้วก็ไปที่ Filter แล้วก็ Filter Gallery จากนั้นเราก็เลือก Text Tool นะคะ ในส่วนของ Text Tool นะคะ ก็จะมีการเซ็นเซอร์หลายแบบนะคะ อย่างเช่น แบบ Patchwork นะคะ อันนี้ก็แบบ Patchwork แล้วก็อันนี้แบบ Snap Glance นะคะ อ่า อันนี้ อันนี้แบบ Text Texture นะคะ ในส่วนตัวของดิฉันนะคะ ดิฉันจะเลือกแบบ Pattern Kite นะคะ นี่ค่ะ Pattern Kite เมื่อเราเลือกแล้วนะคะ ไม่ว่าเราจะเลือกรูปแบบไหนนะคะ เราก็สามารถกำหนดและกำหนดกำหนดได้นะคะว่าเราต้องการจะให้มันมีความเซ็นเซอร์มากน้อยแค่ไหนนะคะ อันนี้ก็จะเป็น stroke size นะคะ เราก็สามารถเลื่อนได้นะคะ ว่าเราต้องการให้มันจางมาก หรือว่าเข้ม หรือว่าเบลอ หรือว่าเซ็นเซอร์แบบเยอะขึ้นอะไรแบบนี้ค่ะ เราก็ดูตามความเหมาะสมตามความชอบของเรานะคะ ส่วนที่สองก็จะเป็น stroke detail นะคะ อันนี้ก็จะทำให้ภาพเนี่ยมีความ มีการเซ็นเซอร์ที่เยอะขึ้น ส่วนตัวดิฉันก็จะเอาแบบนี้นะคะ พอที่จะเหมาะสม อันนี้นะคะก็จะเป็น softness นะคะ อันนี้เลือกสักหนึ่งนะคะ เมื่อเราเมื่อเราได้แบบ ที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็ไปคลิกที่โอเคค่ะ นี่นะคะเราก็ได้รูปภาพที่เราทำการเซ็นเซอร์เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ